สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับผม มาพี่น้อง โอ้ ปวดขา เดี๋ยวค่อยยกขาเด้อพี่น้อง เอาพี่น้อง วันนี้ก็พูดคุยกันคือเก่าพี่น้อง มีพี่น้องถามมาบ่เข้าใจ บ่าวเพชรก็ต้องเว้าให้ฟังพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ว่างพัก บ่ได้ไปไสพี่น้อง เพราะว่าน้องม่อนน่ะ ลาวไปข้างนอก บ่าวเพชรก็เลยอยู่กับลูก เพิ่นก็ไปหาธุระธุรังเพิ่น ไปหาซื้อแนวอยู่แนวกิน ไปซื้อหยังของเพิ่นน่ะ เพิ่นเอามอไซค์คันขาวเข้าไป ข่อยก็คันแดง ข่อยก็ไฟสตาร์ทบ่ติด <laughs> ข่อยก็เลยบ่ได้ไปไส อยู่เฮือนกับน้องมานาพี่น้อง เพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นก็ไปของเพิ่นละ หากินกาฟงกาแฟไปส่วนโตเพิ่นละพี่น้อง ไปหานั่งเล่นอยู่ไสไปของเพิ่นละ ตามสไตล์เพิ่น แล้วแต่เพิ่นอยากไป เพิ่นเหงา เพิ่นขี่มอไซค์เล่นไปเรื่อยเพิ่นนั่นแหละ วันนี้ข่อยก็เลย หลังจากเพิ่นเฮ็ดคลิปแล้วเพิ่นก็ไป ข่อยก็เลยสิมาบอกกับพี่กับน้องบัดนี้ ที่แรกก็ว่าสิเอามอไซค์คันแดงแล่นนำก้นเพิ่นกับลูกหั้น ลืมว่าเอามันสตาร์ทบ่ติด คันเดียวรถใหญ่ไปก็บ่อยากขี่หลายพี่น้อง ประหยัดน้ำมันช่วงนี้ <laughs> แล้วบอกตรง อันบอกว่าขอทานออนไลน์อีกเนาะพี่น้อง เอาพี่น้องเข้าเรื่องเข้าราวกันเลย คลิปนี้ที่มาอธิบายชี้แจงเรื่อง โอ้ เสียงลูกข่อยเฮ็ดหยังล่ะ มานะเอ้ย พ่ออยู่พี้เด้อ พ่ออยู่พี้เด้อ พ่ออยู่ตาราง ผลิตอยู่ทางเฮียนเนาะ มันก็สิย้อนแสงแน่ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อยากพาพี่น้องลงไปนั่งเล่นข้างเฮียน อ๋อ ชมวิวทิวทัศน์แน่ อยู่ด้านทางเฮียนหลายพี่น้อง มันขี้ฝางามๆ จากหลังขี้ฝาเนาะพี่น้อง มันต้นกล้วยข่อยตากแดด ต้นไม้ตากได้แต่คนนี่ตายพี่น้อง แดดช่วงนี้ฮ้อนแฮง มาเว้ามาว่าคือเก่า อธิบายชี้แจงคือเก่าล่ะพี่น้อง พี่น้องบ่เข้าใจ เว้ามาหลายผู้หลายคนก็สิเว้าให้ฟังว่า เรื่องสกปรกจังบ่าวเพชร น้ำไม่อาบซักแห้ง น้ำบ่จักอาบ ใส่เสื้อผ้าตัวนี้แต่เมื่อวานนี่ มากินข้าวนำน้องม่อน ใส่เฮ็ดคลิปหมดมื้อหมดเว็น โสโครกอีหลีเนาะเจ้าเนาะ โอ้ย จะเป็นโสโครกคัก ข้อยสิบอกพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อว่า อันนี้บ่เป็นคำแก้ตัว นี่มันความจริง เฮาเว้าความจริงกัน ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเนาะ อันนี้ก็ทาแป้งแล้วมันถืกเหี่ยออกพี่น้อง มันเลยเป็นคราบเด้อพี่น้องเด้อ เฮาทาแป้งแล้วมันเลยเป็นคราบ มันฮ้อน อากาศฮ้อนทาแป้งแล้วก็มาถืกกันแดดมันก็เลยเป็นคราบ ข้อยสิบอกจั่งซี้พี่น้อง คือว่าสมมุติว่าข้อยใส่เสื้อเหลืองสิมื้อนี้เนาะ แล้วคันข้อยใส่ตัดหญ้าปั๊บ หลังจากนั้นข้อยเซาแล้วข้อยก็ไปอาบน้ำ ข้อยก็เอาเสื้อเหลืองมาตากแดดไว้ ถึงข้อยคันได้ซัก แล้ววันนี้มื้อรุ่นไปตื่นเช้ามาข้อยก็เอาเสื้อเหลืองตัวนี้มาใส่ เพื่อข้อยสิตัดหญ้าอีก ข้อยยังเคยบอกพี่น้องเลยว่าประมาณวันสองวันข้อยยังสิซักพี่น้อง เพราะว่าถึงมันเหม็นมันข้อยก็ใส่เองเนาะ ข้อยใส่ทำงาน ถ้าข้อยสิใส่ปุ๊บมื้อนี้ซักปั๊บโลดมันก็จั่งใดอยู่พี่น้อง มันก็เปลืองเนาะ ภาษาบ้านนอกเฮาเนาะ อันใดประหยัดได้เฮาก็ประหยัด เรื่องอาบน้ำเนี่ยอาบ คันบ่อาบฮ้อนปานนี้นอนบ่ได้พี่น้อง ยกตัวอย่างข่อยตัดหญ้า พี่น้องลองคิดเบิ่ง เหี่ยย้อยเหี่ยยางเต็มอยู่บ่อาบน้ำ มันสิอยู่ได้พี่น้องคนเฮานะ เอฟซีตัวยงเพิ่นสงสัยเพิ่นก็เข้ามา ถ้าถามคนเดียวบ่เป็นหยังดอก กดไลค์กันเพิ่นแหละ ที่ตาที่เป็นร้อยพุ่นล่ะพี่น้อง ถามเสื้อตัวนี้ใส่เห็นใส่แต่เมื่อวาน น้ำคงไม่อาบแน่เลย กินอยู่ได้ไงเนาะ กองแตกเพิ่นก็มาแล้วบัดนี้ ก็ซักแห้งไง คนสกปรก สกปรกนี้อยู่ได้เนาะ สมกันกับอีคก ผีเน่ากับโลงผุ เว้าต่อกันแล้วบัด เว้าไปแล้ว บ่าวเพชรก็จำเป็นต้องมาชี้แจงปกป้องเจ้าของแล้วบัดนี้ มีคำถามก็ต้องมีคำตอบเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยก็บอกแล้วว่า สมมติว่าเสื้อเหลืองข้อยใส่อยู่มื้อนี้ สมมุติมื้ออื่นเช้าข้อยอาจสิใส่ตัดหญ้าอีก นี่ข้อยอาบน้ำอาบท่ามาแล้ว ข้อยก็ถอดเสื้อแดงตัวนั้นข้อยไปตาก แต่ตอนกินข้าวกับน้องมนต์นั่น พอดีน้องมนต์ลาวก็เฮ็ดแนวกิน ข้อยก็เลยเอาหน้าลูบหน้าลูบตาหวีผม ส่วยแต่หน้าแล้วก็กินนำเมียซะก่อน ก็เลยคันได้อาบน้ำก็เลยใส่เสื้อตัวนั้น ไอ้ว่าทำอะไร ลงมากวนข่อยพี่น้อง พอเปิดกล้องแล้วเปิดการ เอาพี่น้อง คนน้อยมากวนข่อย เอาเขาเว้าต่อบัดนี้พี่น้อง เขาเว้าฮอดไสล่ะ เอา พี่น้องลองคิดเบิ่ง ถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดหยังเหี่ยย้อยเหี่ยยางมา เฮาสิบ่อาบน้ำมันสิอยู่ได้บ่พี่น้อง ลองคิดถึงความเป็นจริง ข่อยก็ยังบอกนะว่าเพียงแค่ว่าข่อยแน่ ชุดที่ข่อยทำงานเนี่ย ข่อยก็ตากแดดไว้ มันก็หอม เอ้ย คลิปข่อยสิแล้วบ่ล่ะพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวก็ลูกมากวนมานี่ แม่เพิ่นก็มาพอดี จังหวะก็ขึ้นไปเอาขนมมาให้เพิ่น แม่เพิ่นมาแต่ไปนี่แล้ว มันไปข้างนอก มนต์ คันเกิดว่าเจ้าตัดยุงตัดหญ้ามา เจ้าบ่ได้อาบน้ำอาบใน เจ้าจะนอนได้อยู่บ่ยามแลง
โอ้ ก็นอนบ่ได้แล้ว บ่แม่นควาย
ก็ยังว่า เพิ่นว่าข่อยแหละบ่จักอาบน้ำอาบท่า บ่เปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้า
บอกมันแน่ ประกาศมันแน่เด้อเถอะนานะ ยามมื้อแลงก็ใส่ให้มันเบิ่งแน่ อาบน้ำแล้วก็ได้
เออ ต้องถ่ายฮอดยามมื้อแลงนำบ่ ยามอาบน้ำแล้ว <laughs> เด้อพี่น้อง ก็คือว่าข่อยนี่ก็เอาเว้าคำเก่าซ้ำไปซ้ำมานี่แหละพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวก็แม่มา เดี๋ยวก็ลูกมา คันข่อยตัดหญ้าแล้วปั๊บนี่ข่อยสิถอดออก คันข่อยแล้วเวียกข่อยหมดเลยเด้ ก่อนข่อยสิไปอาบน้ำนะ ข่อยสิถอดแล้วข่อยไปตากแดดไว้ เพราะข่อยคันได้ซัก ข่อยย้านมันเปียงผงซักผ้าข่อย ก็เว้าตรงๆ เปียงไฟเปียงน้ำ ข่อยกะว่าอาจสิ 2-3 มื้อข่อยยังซักเทื่อหนึ่ง ข่อยตากแดดไว้ ตื่นเช้ามาข่อยก็สุบใส่ทำงานต่อ แล้วข่อยก็ 2 มื้อแล้วข่อยยังเอาไปซัก แล้วอันนี้ข่อยอาบน้ำเลยเนี่ย ก็อาบน้ำแล้วข่อยก็มาแต่งตัวรอใส่เสื้อตัวนี้ เสื้อตัวนี้อาจจะเป็นเสื้อตัดหญ้ามื้อนี้ก็อาจเป็นได้ <laughs> ว่าละดาราเว้ยดารา อันว่าผู้ถามมึงก็ถามอยู่หรอกแต่อันกล่องแตกกันไหมกล่องแตกน้ำก้นนะก็ขั้นเขียวน้ำก้นนะ
มาเดือนเก้าเขาเอิ้นมาเดือนเก้ามาติดเซิง เวลามันติดเซิงมันสิต่อแถวกันแบบนั้นแหละ
ความหมายเว้ากันคือว่าเฮาโสกปรกกระดอกกระเดียคือจังว่าเฮาแต่ขี้เดียจกระดอกกระเดียนะ ก็อยากเห็นเด้เนาะอันผู้พิมพ์ว่าเฮาโสกปรกคักๆเนาะ
อีเมนกุยคือกันอีกุยว่าสันเอิ้นข่อย
เออ
มาดมมึงดูหีกูนะ กูสิงะให้มึงดม
ก็อยากคันแม่นเจ้าอยู่คฤหาสน์หลังใหญ่มีคนรับใช้ ขี่รถดอกรถเบนซ์รถ10 คัน20 คัน
กูยันอีขี้ขาใส่แรงงานคักๆนี่แหละ
เออนะ
ที่มาคอมเมนต์นะ
ก็ดีใจนำแบบนั้นคือเจ้าเก่งจริงแต่ถึงเจ้าสิรวยขนาดนั้นเจ้าก็บ่สมควรที่มาว่าคนอื่นเหม็นกุยดอก คันว่านั้นเจ้าไปเห็นเขาเจ้าขอทานใต้สะพานเขาเจ้าย่างข้างถนนเจ้าได้กี่ซอยเหลือเพิ่นได้นั่นคันเจ้าคิดใจคับแคบขี้เดียดคนแบบนี้เนาะ
เห็นขยะเน่าๆข้างทางก็เก็บใส่บุ
คันว่านั้นเจ้าจิตซอยเหลือสังคมได้กันจิตใจเจ้าคับแคบ ข่อยนี่บ่แม่นว่าย่องเจ้าของเด้ ข่อยจนๆแบบนี้ล่ะข่อยไปเล่นลาวกับน้องมนต์นี่ถ้าข่อยเกิดข่อยเห็นนั่นเขาเจ้าย่างข้างทางนี่ข่อยบ่ได้ถ่ายก็มี น้องมนต์จอดมีขนมนี่เขาจอดเอาขนมให้เพิ่นเนาะเด้ ข่อยนี่ บ่แม่นว่าสร้างภาพดอกพี่น้องแต่ข่อยบ่ได้ถ่ายถ้าข่อยถ่ายก็หาว่าข่อยสร้างภาพข่อยไปลาวน้องมนต์นี่ก็ขี่รถมอไซค์กับน้องมนต์นี่แต่เกิดข่อยเห็นเขาเจ้าย่างเอาว่าง่ายๆเพิ่นคนบ่เต็มล่ะคนพี่บ้าแล้วเพิ่นย่างข้างทางเพิ่นหอบกระเป๋าหอบหยังไปนี่ข่อยขี่ผ่านนี่ก็บอกน้องมนต์จอดเลยเด้ ถ้าข่อยบ่เดเงินให้เรา20 30 บาทข่อยก็ต้องเอาขนมเอามีแนวกินก็ซื้อข้าวกล่องมา2-3กล่องกับน้องมนต์เนี่ยข่อยยกให้เราเลยกล่องหนึ่งเลยได้จิตใจข่อยนะ ถ้าเกิดว่าเจ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเจ้าเห็นคนแบบนั้นเจ้าได้จิกล้าซอยเจ้าขี้เดียจเขาเจ้า
ว่าแบบนั้นบ่ได้ เขาบ่เห็นภาพ
เอาแต่เพิ่นพิมพ์มาเฮาก็บ่เห็นภาพเพิ่นคือกัน เออ
มันพูดแบบนั้นเหมือนคนแถไปเรื่อยออกมานั่งแถ
เอา แล้วที่เจ้าบอกว่ากูรวยกว่ามึงกูมีบ้านกูมีรถเป็น10 คัน20 คันกระแตคือกันก็บ่เห็นน่ะ กันที่ว่าแบบนั้น
แถอย่าแถ
เอาเป็นว่าฟ้ามีตา
เป๋อย่าแถเป๋
เอาเป็นว่าฟ้ามีตาพี่น้องเขาบอกความจริงความจริงเป็นสิ่งบ่ตายเขาบริสุทธิ์ใจ โอเคนะพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้ คลิปนี้ก็มาอธิบายชี้แจงเรื่องสกปรก เอาเว้ายังไปเนี่ยนะก็เว้าเรื่องว่า เสียผ้าใส่แต่สุดเก่าเสียแดงแต่เมื่อวานนี้
ไอ้เพชรรถคันแดงจะทำบ่ขี่ก็ขายซะเด้อถ้ามีคนซื้อก็ขายซะ
เอาคันมีคนซื้อก็ขายนี่มันขี่บ่ได้มันนั่นก็ต้องไปเปลี่ยนแบตให้ก่อนผู้ใดสิซื้อแบตมันเสื่อม
มาบ่ได้ขี่ไรจนเสื่อม
แบตเสื่อม
ขายผู้น่ะใครสนใจ ทักมาเด้อสิขาย
ขายจากเมือนน่ะบอกไปเลย
อยากได้อยู่ประมาณ30,000พอละ
มันกับรุ่นของมันเนาะ ถ้าขั้นขาวน่ะ
คันขาวบ่ขายไว้ขี่
เอาถ้าเกิดว่าอยากคันแดงไม่อยากได้อยากได้คันขาวเลย
คันขาวก็30,000ถ้าอยากได้
<laughs> เออ เอานี่
สนใจใครซื้อ
บอกอีดีเลยพี่น้องรถเฮาเองเฮาขายได้ <laughs> แบ่งเบาภาระเนาะ
ถ้าไปร้านนี้ลีกับบ่เกิน 20,000 22,000 ไป ตีไปเลย เขาให้บ่เกินนี่รถเกียร์ออโต้ มันบ่คือเกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดาสิขายได้ราคากว่า
เอาเนาะพี่น้องเนาะ
คันขาวเราขายบ่เกิน 15,000 อย่างเขาให้เท่านั้นแหละ คำว่ารถ มีแต่รถ รถ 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 รถ
เออ สร้างดอกกับเลี้ยงรถนี่คือกัน เดี๋ยวมาถามดูหลายถอน ข้อยก็เว้าให้ฟังทุกสิ่งอย่างแล้ว คันบ่เห็นอันใดอันหนึ่งก็ว่าเสีย ถ้าบ่เห็นรถตู้ก็ว่าเสียแล้ว บ่เห็นรถเก๋งก็ว่าเสียแล้ว มอไซค์คันบ่เห็นก็ว่าเสียแล้ว โอ้ย
เครื่องซักผ้าอีก เดี๋ยวค่อยสิขาย
เออ ถ้ามีเครื่องซักผ้าได้วางทีเดียว เครื่องซักผ้ากับพวกมึงนี่เหมือนกันจังเลยวะ ความหมายวางไหน
ก็เว้นเป็นอย่างนั้น มันปั่นหัวมึงได้ได้ล่ะ
<laughs> จับเอาแขนเจ้าแง่ลงกัน เจ้าแขนหักเลยแล้วเนาะ
ปั่นหัวมึงได้ได้ล่ะ มันก็สะอาดอยู่
คือเบิ่งแม่น
เอาสมองมึงน่ะมาล้างแทน
แม่นได้เครื่องซักผ้าก็ยังยากนะมึงข่อย
ก็มันใส่ได้อยู่ มึงเห็นกูโยนทิ้มจะบอกกูว่าแม่นเศรษฐีคือสูเนาะ
เออ เอาเรื่องสุดท้าย เรื่องทรงผมบัดนี้
ทรงผมมันเป็นหยัง
เตรียมตัวเข้าคุกใช่ไหม
เออ ก็ประมาณนั้น
ว่าสงสัยป้ายทะเบียนก็ นช นักโทษชาย
นักโทษชายแล้วสมองสู แต่กูน่ะต้องใช้คำว่านำโชค
แม่น
แสดงว่ารถตู้รถเดียวกันกับผัวกู นักโทษชายเบิดแล้วเนาะ
เอามันหนึ่ง นช มันเด้
อ้าว
ผู้ใดออกมารถเดียวกันทะเบียนช่วงนี้นะ
เอาของคุณทิพย์กันเดียวกัน
แม่น ผู้ใดออกรถตู้ช่วง
หนึ่ง
พร้อมกัน นช กับบ่าวเพชร มันสิเป็น เขาเอิ้นนี่แหละ ข้อยก็บ่มีความรู้เต็มร้อย
มันเป็นล็อตของเขา มันเป็นล็อต มันเป็นรุ่น มันเป็นยี่ห้อ มันเป็นปีของเขา
เอาว่าไง เฮาบ่รู้ เฮารู้แต่ว่า
มันเป็นปีของ 2024 จ้า ท่านผู้ชม
มันบ่แม่นเฉพาะของข่อยเด้อ ต้องเข้าใจนำ
แม่น ถ้าบ่ฮู้จักหยังละก็อย่าเว้าโอเวอร์
เดี๋ยวข้อยสิใส่
อย่าเสือก
ข้อยสิใส่คำบ่ได้ให้พี่น้องเข้าใจก่อน ข้อยสิเว้าให้พี่น้องฟังก่อนว่า
สูอย่าเสือก
ช่วงนี้คันผู้ใดซื้อรถตู้พร้อมบ่าวเพชรนี่ ส่วนมากคันออกที่กรุงเทพฯ มันสิเป็น 1 นช หรือออกที่ไสก็ตาม ข้อยก็บ่รู้ แต่คันผู้ข่อยเว้าผิดหยังไป ผู้ข่อยบ่มีความรู้เต็มร้อย ก็ขอโทษขออภัยเนาะ
ข้อยจะไปเฮ็ดนมเด้อ
แต่ว่ายกตัวอย่างคือของน้องสาวคนสวยข่อย ผู้ใหญ่ใจดีข่อย น้องทิพย์นะ ก็ 1 นช คือกันเนาะ เพียงแต่ว่าเลขสุดท้าย
มัน เว้าอะไรเรื่อง ข่อยอยากไปเฮ็ดนม
เอา เขาจะมนเขาไปได้เนี่ย
ข่อยจะไปเฮ็ดนมได้พี่น้อง เพิ่นเอานมข่อยจะเลือนเสือ ข่อยไปเฮ็ดนมน้อยอะ
เขาพาอยากได้นมใหญ่ของเฮ็ดนมน้อย
เออ กูมีเงิน 100,000 บาท กูไปเฮ็ดโล ไปเฮ็ดนมน้อยลง
จักหน่อยกันเกิดว่าบ่เห็นนี่ บ่เห็นแท็งน้ำ เขาบ่ได้ถ่ายดูอีว่าขายแท็งน้ำกินแล้ว <laughs> บัดเตียงหน้าน้อยนี่คือว่าถามหามันจักเทื่อแน่นี่ มันขาดไปแล้ว
มันพูดลงกันไป ไฟกูตำตึมแล้วล่ะ <laughs> มันบ่ได้
โอเคแม่ เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน
บ่ได้หลายเรื่องจ้า